วันนี้ขอสวัสดีพี่ต้นกับ
ครับ
น้องตั้มนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่อซุ้มโอเล่ฟาร์มถูกไหมคะ
โอเล่ฟาร์มครับ
วันนี้เราเป็นนักข่าวของเจาะลึกถึงข่าวสารไก่ชนนะคะ อีสานบ้านเฮา ก็อยากจะมาขอทราบ ตัวเจ้าไก่ที่ติดทำการแสดงไก่ทองหน่อยค่ะ
ครับผม
ไก่ชื่ออะไรคะพี่
ไก่ชื่อเจ้าเบเบ้ครับ
เจ้าเบเบ้
ครับผม
แล้วก็เป็นลูกเพาะหรือว่านำเข้าคะ
เป็นลูกเพาะของทางฟาร์มเลย
อ๋อ พ่อสายไหนคะพี่
เป็นวิบวับครับเป็นไก่ที่ฟาร์ม
ค่ะ
ไก่ที่ฟาร์มเองวิบวับเงินล้านสองเที่ยว
อืม แล้วแม่ล่ะคะ
แชมป์ครับ แม่จะเป็นสายปอวุฒบวกโกเซมฟาร์มเลยครับสูตรตัวนี้
อ๋อ แม่เป็นสายของปอวุฒบวกโกเซมฟาร์ม
ใช่ครับ
ก็ผสมกันแล้วออกมาเป็น เจ้าอะไรนะ
แม่
เมื่อกี้
เบเบ้ครับ
เบเบ้นะคะ ค่ะ ก็แล้วสถิติของเจ้าเบเบ้นี่มีมากี่ไฟต์แล้วคะ
อ่าสี่ไฟท์ครับ
เป็นสนามมาตรฐานหรือว่าชมรม
ชมรมสามมาตร ชมรมสองมาตรฐานสองครับ
ค่ะ อ๋อ สไตล์การชนของเจ้าเบเบ้เนี่ยเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นไก่ตีครับปากไว
อืม
เป็นไก่แข้งครับ
เป็นไก่บุกได้ถอยได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วรอยชนประมาณกี่โลคะเนี่ย
ตอนนี้ช่างเมื่อเช้าเลย2 โล 7.2
อืม วันชนช่างชนไหมคะ
ไม่ได้ช่างครับไม่ได้ช่างชน
ค่ะ ไม่ได้ช่างเนาะ
ครับ
แล้วเราเจอกับทอฝันฟาร์ม
ใช่ครับ
4,400,000
ใช่ครับผม
ใช่
สนามไก่ทองอินเตอร์ กี่ยกอะคะ
ใช่ครับ
ห้ายกครับ
ชนกันห้ายก
5 ยก อ๋อ รู้ผลเลย เอาให้รู้ผลเลย
ครับได้เสียครับ
รู้ผลแน่นอน
<laughs> ก็วันนี้อยากจะให้พี่ต้นกับ น้องตั้มฝากถึง FC ของซุ้มโอเล่ฟาร์มให้หน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวตั้มเลยเนาะ
ก็ฝาก FC กับโอเล่ฟาร์มนะครับทั้งสระบุรีลพบุรีก็ เสาร์นี้พร้อมขึ้นอีสานครับบุก เอาเงินล้านกลับบ้านเราให้ได้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
ครับ
ที่ไปตีที่ไก่ทองเนี่ย พี่อยากให้ฝากถึงสนามไก่ทองให้หน่อยว่าเป็นสนามยังไงบ้างคะ มาตรฐานอะไรยังไง
ครับ ก็ไปครั้งแรก
ค่ะ ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครั้งแรก
อ๋อ
ก็ยังไม่ได้สัมผัสนะครับแต่ว่าแต่ถ้าดูจากทางสื่อต่างๆก็โอเคนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทางสนามมาตรฐานสูงนะมา
ค่ะ
เขตภาคอีสานก็เขาก็น่าจะเป็นหนึ่งอะเนาะใช่ครับเป็นเบอร์ต้นๆ
เป็นเบอร์ต้นๆเพื่อ
ใช่ครับแต่ว่าทางทีมงานเนี่ยคือตัวแรกที่ไปชนคือตัวนี้เลย ครับ
อืม เพิ่งไปครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เกิดว่าถ้าเกิดชนะสวยงามมาเนี่ยมีแมวมองแน่นอน
วันนี้ ครับผม
<laughs> ถ้าแมวมองถามนี่ก็คือย้ายค่ายเลยใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
<laughs>
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต้นกับน้องตั้มมากนะคะ
ครับผม ครับผม
ที่ให้ทีมงานข่าวสารของเจาะลึกเชียร์ไก่ชน อันนี้ของเราจะเป็นนักข่าวของเชียร์ไก่ชนนะคะ
ครับผม
แล้วก็อยากจะให้พี่ ฝากช่องทางการติดต่อ เพื่อพี่น้องชาวไก่ชนว่าเจ้าเบเบ้ชนะมาสวยงาม เกิดพี่ไม่ย้ายค่าย อยากจะรับฝากผสม
ครับ
ฝากเฟซบุ๊กหรือว่า TikTok อะไรได้เลยค่ะ
ก็ Facebook ติดต่อได้ที่โอเล่ห์ฟาร์มรวมเพื่อนสระบุรีได้เลยครับ
ภาษาไทยใช่ไหมคะ
ภาษาไทยขึ้นเลยครับ
มีเบอร์โทรมีไลน์แอดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เบอร์โทร 0926356761 ครับ
ค่ะ
ก็ทั้งไลน์ทั้งเบอร์ขึ้นเลยครับ
ค่ะ เผื่อสวยงามแล้วไม่ได้ย้ายค่ายเนาะอยากจะเปิดฟาร์มผสม เราก็จะให้พี่น้องได้มาฝากผสมกัน
ครับผม
ครับผม
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้ทีมงานเราเข้ามาสัมภาษณ์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ